สวัสดีครับ พบกับนัท สิบเก้าศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจกับช่วงรถเด่นเย็นนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ คลิปนี้เป็นคิวของสุดยอดรถมินิ เอ็ม พี วี นะจากค่าย SUZUKI นะแหมชื่อนี้นี่เป็นสมญานามของเขานะ ราชารถเล็กฮะเป็นแบรนด์จากญี่ปุ่นที่มีความชำนิชำนาญในการออกแบบและผลิตรถเล็กๆแหมในญี่ปุ่นนี่ถือว่าดังมากๆเลยฮะวันนี้มีรถครอบครัวขนาดเล็กเจ็ดที่นั่งฮะรูปทรงน่ารักโฉบเฉี่ยวนะแล้วราคานี่ย่อมเยาฮะอ่ะแนะนำคันนี้เลย สองพันยี่สิบ SUZUKI ERTIGA ตัวท็อป หนึ่งจุดห้า จี เอ็กซ์ ไม่ สามหมื่น วันนี้เป็นมินิ เอ็ม พี วี นะฮะรถครอบครัวขนาดเล็ก เจ็ด ที่นั่งฮะจากแบรนด์ SUZUKI สมญานามราชารถเล็ก ที่ญี่ปุ่นนี่ถือว่าดังมาก ๆ เลยนะ เป็นแบรนด์หนึ่งที่มีความชำนิชำนาญในการออกแบบและสร้างรถเก๋งเล็ก ๆ นะฮะอ่ะวันนี้เอาตัวนี้มาให้ดูเลยครับ สองพันยี่สิบ SUZUKI ERTIGA ตัวท็อป หนึ่งจุดห้า จี เอ็กซ์ ใหม่ สามหมื่น เป็นโมเดลใหม่เลยนะฮะ โมเดลผลิตนี่อาจจะปี สองพันสิบเก้า ก็จริงนะ แต่ว่าลูกค้าท่านแรกซื้อหน้าโชว์รูมปี สองพันยี่สิบ เป็นรถบ้านมือแรกมือเดียวฮะ รับประกันโครงสร้างเหมือนเดิม ไม่มีชนหนัก ไม่มีตัดต่อ ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม เลขไมล์แท้ๆ สามหมื่น กิโลเมตร รับประกันซื้อคืนเต็มราคาครับ รถใหม่ป้ายแดง หกแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท อ่า เพิ่งเข้ามาใหม่ๆเลยนะ แต่ต้องคันนี้ไม่มีชนแน่นอนนะฮะ แต่ต้องบอกว่าตอนเข้ามารอยค่อนข้างเยอะนะครับ รอยไม่ใหญ่แต่เยอะฮะ กระจายเรียกว่าเกือบจะทุกชิ้นเลยนะ รอยขีดข่วนรอยขนแมวสะเก็ดหินนะครับ เพราะฉะนั้นคันนี้เราเก็บสีให้แล้วรอบคัน ยกเว้นหลังคาขัดให้อย่างเดียวนะอ่ะมาดูพร้อมกันเลยฮะ คันนี้นะไฟหน้าจะเป็นโคมมอเอ่อโปรเจคเตอร์โคมโปรเจคเตอร์นะฮะ นี่โคมไฟก็ยังใสสวยใช้ได้นะฮะสำหรับตัวท็อปก็จะได้ไฟแบบนี้เลยนะฮะ มีไฟตัดหมอกให้นะฮะ อ่าแล้วไฟฉุกเฉินไฟเลี้ยวอะไรเท่มากๆเลยนะฮะ มาพร้อมชุดแต่งรอบคันนะฮะ เจ้าของเดิมแถมมาให้โอ้สวยมากนะครับ สวยงามเท่เลยนะ เป็นชุดแต่งเอ่อเวอร์ชันอะไรเนี่ย sporty นะฮะ ไฟตัดหมอกนะครับ ไฟเลี้ยวโอ้สวยมากโคมไฟหน้าสวยใสปิ๊งเลยทั้งสองฝั่งไมล์แค่สามหมื่นนะฮะอ่ะสีสันเก็บให้รอบคันนะ เพราะว่ารอยเยอะ รอยไม่ใหญ่แต่กระจายเยอะ ฝาโปร่งตอนเข้ามาขี้นกเยอะ <laughs> เก็บให้แล้วฮะเรียบร้อยฮะออกแดดสวยงามเปล่งปลั่งเป็นประกายนะฮะอ่ะสีที่เห็นเนี่ยมันจะออกโทนน้ำตาลก็จริงนะแต่สีจริงๆมันเป็นสีเทานะฮะคันนี้เขาเรียก Metallic Magma Grey ฮะ Metallic Magma Grey นะดูเผินๆเหมือนสีน้ำตาลเนี่ยจริงๆสีเทานะฮะ Metallic Magma Grey อ่ะออกแดดสวยงามเปล่งปลั่งเป็นประกายเคาะไปก็ยังบางใช้ได้นะฮะอ่ะสีสันเก็บให้ทั้งทั้งคันนะรอบเดียวกันมันก็สวยเนียนใสเป็นเนื้อเดียวกันภาพรวมแถบขวา ตอนนี้สีสันเนียนตาครับเพราะว่าเก็บรอบเดียวกันนะสวยใสเป็นเนื้อเดียวกันชุดแต่งรอบคันลาย sporty ให้มาสวยเลยมือจับโครเมียมมี Smart Entry ให้ด้วยนะเจ้าของเดิมแถมฟิล์มกันสาดมาให้เรียบร้อยกระจกข้างสีเดียวกับตัวรถมีไฟเลี้ยวให้เท่ๆส่วนหลังคาไม่ได้ยุ่งอะไรนะฮะล้างน้ำเปล่าให้อย่างเดียว นะอาจจะมีขี้นกหลงเหลือบ้างนิดหน่อยแต่ไม่น่าเกลียดไม่น่าไปทำนะปล่อยมันเดิมๆไปดีกว่านะอ่ะด้านล่างล่ะเป็นไง ล้อแม็กหน้าขวานะครับยังสวยยังดูดีนะฮะเป็นแม็กเดิมโรงงานหน้าดิสเบรกหลังดัมเบรกนะฮะเนื้อแม็กดูดีครับไม่มีเบียดฟุตบาทไม่มีถลอกอะไรนะฮะยางเจ้าของเดิมให้มาเป็นยางดันลอป เอ็น เอส เอฟ อี ซี สามร้อย plus พร้อมตัวรถตอนออกโรงงานเลยปีสิบเก้านะครับเบอร์ หนึ่งแปดห้าหกห้า อาร์ สิบห้า แต่ดอกยังเหลือนะครับดอกก็ยังใช้ได้นะ ก็ยังพอได้นะฮะอีกสัก สองปีนะฮะซุ้มล้อสวยงามไม่มีสนิมไม่มีน้ำท่วมไม่มีชนหนัก ล้อหลังเป็นดัมเบรกนะครับ เนื้อแม็กสวยดูดีครับไม่มีถลอกไม่มีเบียดฟุตบาทอะไรสมบูรณ์นะครับยางดันลอปปีสิบเก้าปลายปีนะฮะพร้อมตัวรถที่ออกจากโรงงานดอกพอใช้ได้นะครับพอใช้ได้ นะดอกพอใช้ได้ก็อีกสักสองปีสบายๆนะฮะโครงสร้างหลักกันต่อเลยมาสะโพกหลังขวาเม็ดอาร์ค สวยงาม อยู่ครบ ซอกในประตูครับ หัวน็อตด้านในเดิมๆนะฮะสวยๆใสๆเลย เสากลางซ้ายเม็ดอาร์คสวยงามหัวน็อตด้านในซอกในประตูครับเดิมๆไม่มีขยับตัวเลขคมๆเลยน็อตเดิมไม่มีขยับแผ่นเพลทรุ่นนี้อยู่ฝั่งคนขับเลยนะฮะ เลขตัวถังนะครับ เอ็ม เอช วาย ลงท้ายด้วย หนึ่งศูนย์สามเก้าศูนย์ศูนย์ เลขเครื่องยนต์ เค สิบห้า นะเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ลงท้ายด้วย ศูนย์สองสองแปดสาม นะครับ ผลิตที่ไหนเนี่ยอินโดอ๋ออินโดนีเซียเนี่ยอินโดโมบิลนะรุ่นนี้ผลิตอินโดนะสติกเกอร์เรียบเนียนสวยงามนะครับ เสาหน้าขวาล่ะเม็ดอาร์คอยู่คร บซอกในเดิมๆไม่มีรอยถอดไม่มีรอยขยับนะอ่ามาด้านหลังกันต่อเลยด้านหลังเจ้าของเดิมแถมสปอยเลอร์มาให้เราด้วยนะแล้วก็ชุดแต่งรอบคันเท่ๆนะฮะด้านหลังก็มีสปอยเลอร์นะแล้วก็มีไฟเบรกไฟท้ายสวยนะฮะ ตัว L สวยเลยซ้ายสวย ขวา สวยครับ SUZUKI เขาจะแปลกอย่างหนึ่งนะฮะคือ ไม่ให้ไล่ฝ้ามาผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันตัวท็อปไม่ท็อปก็ไม่ได้ให้ไล่ฝ้ามาตั้งแต่ยุคแรกๆแล้วนะผมก็ไม่เข้าใจอาฝาท้ายก็เก็บสีให้นะเพราะรอยเยอะนะตอนนี้ทำขึ้นมาแล้วก็สวยงามเรียบร้อยนะฮะ กันชนอะไรก็เรียบร้อยนะเก็บพร้อมกันไปเลยทั้งคันนะฮะชุดแต่งรอบคันให้มาลาย sporty เท่ๆสวยๆเลยนะเปิดฝาท้ายหน่อยมาอ่ะความพิเศษอย่างหนึ่งนะฮะคันนี้เจ้าของเดิมมีติดตั้งฝากระโปรงท้ายไฟฟ้ามาให้เราด้วยโอ้เยี่ยมเลยขอบคุณมากนะฮะนี่สะดวกสบายเลยนะฮะอ่าเปิดมาแล้ว ดูตะเข็บซ้ายกันก่อนนะฮะเม็ดอาร์คสวยงามผิวพรรณแห้งๆน็อตเดิมๆไม่มีขยับไม่มีรอยถอดน็อตเดิมๆไม่มีรอยถอดไม่มีรอยขยับเม็ดอาร์คสวยงามผิวพรรณแห้งสนิทนะฮะ รุ่นนี้ล้ออะไรอยู่ข้างล่างเดี๋ยวค่อยมุดนะฮะ อ่ะเดี๋ยวค่อยกลับมาดูลั่นมุดกันเลยไป ล้ออะไรเป็นไง ยังอยู่ดีฮะช่วงล่างสวยงามไม่มีสนิมไม่มีน้ำท่วมอะไรนะจ๊ะภาพรวมแถบซ้ายกันต่อฮะอย่างที่บอกว่ารอยทั้งคันนะตอนเข้ามาตอนนี้เก็บสีให้แล้วเรียบร้อยรอบคันยกเว้นหลังคาเพราะฉะนั้นตอนนี้สีเรียบร้อยนะสวยเนียนใส เป็นเนื้อเดียวกันข้อไปก็โอเคยังอยู่ในเกณฑ์ใช้ได้ กระจกข้างมีไฟเลี้ยวนะครับมือจับได้ Smart Entry สองฝั่งเลย ได้ฟิล์มได้กันศาสตร์เจ้าของเดิมให้มาสวยดูดีล้อแม็กกันต่อฮะหลังซ้ายสวยสมบูรณ์ดีไม่มีเบียดฟุตบาทไม่มีถลอกอะไรนะยางดันลอปปีสิบเก้าพร้อมตัวรถ ดอกพอใช้ได้นะครับพอใช้ได้ นะ ยังพอใช้ได้ใครซีเรียสแนะนำให้เปลี่ยนไม่ซีเรียสก็ขับไปก่อนนะสองปีได้สบายๆหน้าซ้ายแม็กก็สวยนะฮะเรียบร้อยดีสวยงามนะครับ อ่ายางปีสิบเก้านะ ดอกพอใช้ได้นะครับดอกก็ถือว่าโอเคไม่น่าเกลียดมากยังพอได้นะยังพอเหลืออยู่ขับไปก่อนนะสะโพกหลังกันต่อมา สวยงามอยู่ครบอ่ะซอกในประตู อ่ะสวยๆเดิมๆกันเลยนะครับ อ่ะเสากลางซ้ายเสากลางซ้ายเม็ดอาร์ค สวยงามซอกในครับหัวน็อตด้านในเดิมๆตัวเลขตัวอักษรคมๆเลยนะฮะหัวน็อตเดิมๆตัวเลขตัวอักษรคมๆ เสาหน้าซ้ายล่ะเป็นไง เม็ดอาร์คโอ้โหเหนียวหมดเลยเม็ดอาร์คสวยงา ตลอดทั้งแนวนะฮะซอกในประตูก็สวยๆเดิมๆใสๆภาษีหมดมิถุนายนนะฮะแต่ว่าเขายังไม่ได้ติด <laughs> เดี๋ยวติดนะหมดมิถุนาไปตามนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์กันไปมาดูเครื่องยนต์กันเลยนะฮะตัวนี้โมเดลใหม่จะใช้เครื่องที่ใหญ่กว่าเดิมเล็กน้อยนะฮะโฉมแรกจะเป็นเครื่อง หนึ่งพันสี่ร้อย ตัวนี้จะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีนะครับ หนึ่งร้อยสาม แรงม้ามาพร้อมกับเกียร์ออโต้สี่ สปีดฮะรองรับได้ถึง อี ยี่สิบ อัตราสิ้นเปลืองก็ประมาณ สิบสี่ กิโลเมตรต่อลิตรนะครับไมล์ สามหมื่น แท้ๆฮะ เครื่องเดิมไม่เคยติดแก๊สนะครับโครงสร้างเดิมหมดนะฮะซอกในฝั่งคนขับฮะน็อตเดิมไม่มีขยับเม็ดอาร์คสวยงามผิวพรรณแห้งสนิทรุ่นนี้เลขแชสซีจะอยู่มุมขวานะครับ เอ็ม เอ็ม ไอ เอ็ม เอช วาย ลงท้ายด้วย ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สาม เก้า ศูนย์ ศูนย์ นะฮะรุ่นนี้ดูง่ายสติกเกอร์เรียบเนียนสวยงามเบ้าโช้คสวยงามแห้งสนิทเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบ ด้านขวาก็ตัวเลขตัวอักษรคมๆนะฮะ อ่าเบ้าโช้คอะไรสวยงามผิวพรรณแห้งๆแชสซีแห้งสนิทคานหน้าน็อตเดิมไม่มีขยับไม่มีรอยถอดนะฮะคานหน้ารุ่นนี้ก็รูกลมเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยงามนะครับรูกลมคมกริบเลขเครื่องก็ชัดนะรุ่นนี้ดูง่าย เค สิบห้า ลงท้ายด้วย หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สอง สอง แปด สาม นะครับ อ่ะคานอะไรก็แห้งสนิทหมดนะครับแชสซีก็แห้ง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 เม็ดอาร์คสวยงามรูกลมคมกริบมีเบรก เอ บี เอส ให้เหมือนเดิม แบตเตอรี่ลูกเล็กน่ารักสเปคเขามาแบบนี้แหละถ้าเกินหกเดือนเดี๋ยวเปลี่ยนลูกใหม่ให้นะฮะ ซอกในด้านซ้ายน็อตเดิมไม่มีขยับครับ ฝาโปร่งน็อตก็เดิมๆยังไม่เคยขยับไม่เคยถอดนะฮะ ผิวบานด้านใต้แห้งสนิทแผ่นกันร้อนยังสวยงามนะครับแผ่น ด้านใต้แห้งนะครับรุ่นนี้ โครงสร้างด้านในจะเป็นสีเทาขุ่นๆแบบนี้หมดเลยไม่ว่ารถท่านจะสีอะไรสีจะเป็นแบบนี้แล้วก็มีรองสีตัวรถแลบเข้ามานิดหน่อยนะครับ น็อตฝาโปร่งไม่มีขยับไม่มีรอยถอดรูกลมคมกริบ เดี๋ยวไปดูภายในห้องโดยสารกันไปมาดูกันเลยนะฮะตัวนี้ตัวท็อป หนึ่งจุดห้า จี เอ็กซ์ นะฮะสเปคเดิมจริงๆจากโรงงานจะเป็นเบาะผ้านะฮะแต่ที่เห็นนี่คือเจ้าของเดิมคนแรกเขาเปลี่ยนมาให้เราแล้วนะครับ เราฟอกขึ้นมาอย่างเดียวนะฮะทำออกมาแล้วก็ใช้ได้นะครับถือว่าเบาะที่เขาให้มาก็ยังสวยยังใช้ได้นะครับก็ไปตามนี้เลยนะเขาใช้หนังเทียมสีดำด้ายสีแดงนะ ตัดลายแบบนี้ก็เออน่ารักดีนะแผงประตูเขาก็เปลี่ยนจากผ้าเป็นหนังเทียมสีดำด้ายแดงมาให้เราแล้วเรียบร้อย ส่วนที่เหลือเป็นของเดิมโรงงานทั้งหมดนะฮะพวกลายไม้วัสดุต่างๆนะครับก็ยังดูดีนะครับ ฟิล์มเขาให้มาก็ยังสวยนะครับเดี๋ยวจะหาให้ว่าเป็นรุ่นอะไรยี่ห้ออะไรนะครับ ประตูหลังขวาเปิดมาแล้วฟิล์มก็ยังสวยแผงประตูก็ยังดูดีนะครับ ด้านหลังก็เช่นเดียวกันฮะเขาหุ้มมาให้เราเรียบร้อยเลยเป็นหนังเทียมสีดำด้ายสีแดงแบบนี้นะฮะซึ่งก็ยังดูดีนะครับฟอกขึ้นมาก็ยังสวยอยู่ใช้ได้อ่าเบาะรุ่นนี้ก็พับได้หลากหลายนะอ่าก็เลื่อนเดินหน้าถอยหลังได้แล้วก็พับแบบนี้ปีนเข้าปีนออกได้หรือว่าจะพับแบบ เอ่อนอนลงมาก็ได้นะฮะแบบนี้นี่นี่นะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าพับลงมา ไว้ขนของ เออก็ถือว่าพอได้อยู่นะครับพอได้ถือว่าเอาไว้ขนของก็ได้นะฮะด้านหลังกันบ้างแผงท้ายนะฮะก็ยังสวยยังใสยังดูดีไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไร นะครับฝาท้ายอะไรก็ยังสวยไม่เคยพ่นไม่เคยเคาะอะไรนะครับ ด้านหลังกันบ้างนะฮะก็จะมีช่องไว้เก็บของเอออันนี้ออกแบบดีนะฮะบางทีเราอยากจะวางรองทงรองเท้าอะไรที่มันเลอะเลอะเทอะเทอะก็ไม่ต้องไปปะปนกับภายในห้องโดยสารด้านในเราวางไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ เออถือว่าออกแบบได้ดีนะฮะแผงด้านหลังถือว่ายังสวยนะฮะริ้วรอยถือว่าน้อยอาจจะมีบ้างแต่น้อยนะครับน้อยช่องเก็บแม่แรงอยู่ตรงนี้ ด้านในมีอุปกรณ์ถอนล้อแม่แรงมีให้ครบนะฮะ เบาะแถวสามพับได้ราบเอออันนี้เป็นข้อดีนะครับ เออเยี่ยมเลยเพราะฉะนั้นเก็บสัมภาระได้เยอะกว่าเดิมมากๆนะฮะสำหรับใครที่อยากจะนั่งกันแค่ห้าที่นั่งนะครับแล้วก็มีแอร์เพดานมีไฟส่องสว่างอะไรให้เสร็จสรรพ นะแต่ถ้าอยากจะนั่งกันเต็มๆก็ต้องยกขึ้นมานะครับยกขึ้นมา ยกขึ้นมาอึ๊บแบบนี้อ่ะแล้วก็องศาการเอนก็ได้เยอะอยู่นะนี่นั่งกันแบบสบายๆเอนได้นะครับ แยกห้าสิบ ห้าสิบเนื้อเบาะอะไรก็ยังดูดีนะฮะ อ่าเบาะฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะฮะเดินหน้าถอยหลังได้นะครับแล้วก็พับแบบนี้ปีนเข้าปีนออกได้เดี๋ยวแล้วก็พับราบไม่ถึงกับราบแต่ก็เกือบราบก็โอเคพอได้เอามาขนของได้นะครับแผงประตูหน้าซ้ายเปิดมาแล้วก็สวยใสดูดีนะฟิล์มก็สวยไม่รู้ยี่ห้ออะไรแต่สวยอ่ะ <laughs> แล้วก็เบาะให้มาก็ดูดีนะฮะไม่ต้องทำอะไรฟอกให้ก็เรียบร้อยสวยงามไปลองขับกันดีกว่าไปอ่าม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 าลองขับกันเลยนะฮะตัวท็อป หนึ่งจุดห้า จี เอ็กซ์ นะครับได้ปุ่มสตาร์ทได้กุญแจ Immobilizer กุญแจสำรองมีให้ครบ สตาร์ทขึ้นมาแล้วเลขไมล์ สามหมื่นหนึ่งพัน โลนะครับรุ่นนี้ท็อปแค่ไหนก็แอร์แบบนี้นะฮะเพราะเขาเป็นรถเล็ก ดังนั้นออปชันอาจจะไม่ได้โดดเด่นมากนะครับออปชันอาจจะไม่ได้เยอะนะแต่พื้นฐานออปชันก็ถือว่าครบแหละ นะอ่าฝาท้ายรุ่นนี้เจ้าของเดิมติดตั้งเพิ่มมาให้เราขอบคุณมากนะปิดก่อน นี่ อ่าขอบคุณมากเลยสะดวกสบายนะฮะ แอร์ปรับความแรงได้สี่ระดับปรับอุณหภูมิแบบ manual นะฮะไม่มีแอร์ออโต้แต่เย็นเหมือนกันปรับได้สองทิศทางนะ คอนโซลด้านหน้ามาด้วยพลาสติกสีดำ แข็งๆซึ่งยังสวยเนียนใสดูดีแอร์แบ็กเท่าที่เห็นคู่ถุงลมคู่นะพร้อมกับเบรก เอ บี เอส นะฮะ หน้าจอเจ้าของเดิมเปลี่ยนมาจากจอเดิมคลาสสิกเขาเปลี่ยนจอ Android มาให้เราแล้วขอบคุณมากนะฮะเพราะฉะนั้นเขาน่าจะติดกล้องหลังมาให้เราด้วยนะเดี๋ยวดูกัน อ่าเขาติดมาให้เราเรียบร้อยเลยขอบคุณมากนะฮะจอใหญ่โตใช้งานง่ายเลย แล้วก็ที่เห็นนี้น่าจะสิบนิ้วนะ มีภาษาไทยด้วย เป็นระบบสัมผัสก็เป็น Android ทั่วไปนะฮะ อ่าเล่นอะไรได้ก็น่าจะแบบคล้ายๆ Android นะอะไรเยอะแยะก็ไม่รู้นะ ต่อบลูทูธบลูทูธได้นะต่อ Wi-Fi ได้นะ YouTube อะไรเยอะแยะมากมายเดี๋ยวเล่นกันเองแล้วกันอ่ะถัดมาด้านล่างนะก็จะมี ยู เอส บี นะ เอ ยู เอ็กซ์ Power Outlet สิบสอง โวลต์นะฮะ แล้วก็มี แอร์เออแปลกดีนะตรงนี้ร่องวางแก้วน้ำเขาจะมีแอร์ไหลเข้ามาด้วยนะสำหรับใครที่วางเครื่องดื่มเย็นๆก็สามารถเปิดให้แอร์ไหลเข้ามาทำให้เครื่องดื่มเรายังเย็นอยู่ได้เออน่ารักดีเกียร์รุ่นนี้จะเป็นออโต้สี่ speed นะฮะเป็นเกียร์แบบดั้งเดิม นะมันก็ทนทานใช้งานง่ายออกตัวไวนะครับคอนโซลเกียร์หัวเกียร์คันเกียร์ก็ยังดูดีนะฮะ หน้าตาก็คล้ายๆ Swift นะฮะ เบรกมือแบบทั่วไปนะครับตรงกลางก็จะมี power outlet สิบสอง โวลต์มาให้อีกรูหนึ่งพวงมาลัยนี่จะมี multi function ให้เพิ่มลดเสียงเปลี่ยนเพลงนะรับสายโทรศัพท์ วางสายโทรศัพท์ cruise control ไม่มีนะฮะ โลโก้ยังสวยวัสดุต่างๆยังสวยนะครับ รุ่นนี้พวงมาลัยจะเป็นลายไม้ตัดกับหนังแท้สีดำซึ่งก็สวยเนียนกริบ นะ ปรับได้กี่ทิศทางมาดูกันมา ลงขึ้นลงขึ้นสองทิศทางนะครับขึ้นกับลง กระจกไฟฟ้าสี่บานฮะคนขับได้ออโต้หนึ่งบาน central lock มีกระจกข้างปรับด้วยระบบไฟฟ้าพับข้างด้วยระบบไฟฟ้ามีระบบควบคุมการทรงตัวมีปุ่มเปิดปิด park sensor ด้วยนะฮะ อ่า กระจกข้างมีถลอกหน่อยๆนะแต่อันนี้ขายตามสภาพนะฮะ อ่ามีนิดนึงแต่ว่าที่เหลือยังการใช้งานอะไรยังเหมือนเดิมนะฮะนี้ไปตามนี้กระจกมองหลังน่ารักเชียว ตัดแสงสะท้อนไม่ได้มาแบบโล่งๆนะครับ รถเล็กๆออปชั่นไม่อาจจะไม่ได้เยอะมากนะเจ้าของเดิมแถมกล้องหน้ามาให้เราด้วยขอบคุณมากนะฮะ ไฟส่องสว่างด้านบนมีให้ด้านหน้าดวงหนึ่งด้านหลังมีอีกหนึ่งนะมีแอร์เพดานให้ด้วย ที่บังแดดนะครับไม่มีกระจกฝั่งคนขับแต่มีฝั่งซ้ายให้นะครับเพดานสวยเลยดูดีนะครับเนียนกริบเลยนะฮะ ไม่สามหมื่นก็ถือว่ายังสภาพใหม่มากๆนะ อาเกะซ้ายเป็นไงแฟ้มมีให้นะ คันนี้เป็นผู้ติดตามเราในช่องมาจากจังหวัดจันทบุรีนะครับตอนนี้กำลังทำเรื่องเปลี่ยนป้ายเป็นกรุงเทพอยู่สมุดมีแต่คู่มือใช้งานนะฮะสมุดเช็คระยะ เจ้าของเดิมเขาไม่ได้ให้มาเดี๋ยวจะทวงอีกทีหนึ่งแล้วกันไม่รู้เขายังเก็บอยู่เปล่า แต่ว่าเลขไมล์นี่โทรเช็คศูนย์ให้แล้วไมล์แท้แน่นอนนะ อ่ะสำเนารถกันต่อคันนี้โมเดลผลิตปี สองพันสิบเก้า ก็จริงนะแต่ว่าซื้อหน้าโชว์รูมเนี่ยปี สองพันยี่สิบ นะเดี๋ยวแทรกภาพ วันที่ออกรถให้ดูนิดนึงแล้วกัน คันนี้ออกรถหน้าโชว์รูมพฤษภาคม สองพันยี่สิบ นะกำลังจะ สาม ปีนะครับ มาจากจังหวัดจันทบุรีครับ เป็นสีเทานะฮะ สีเทาเดิมโรงงานรุ่นท็อป จี เอ็กซ์ หนึ่งจุดห้า นะครับ เลขตัวถัง เอ็ม เอช วาย ลงท้ายด้วย หนึ่งศูนย์สามเก้าศูนย์ศูนย์ เลขเครื่องยนต์ เค สิบห้า ลงท้ายด้วย หนึ่งหนึ่งศูนย์สองสองแปดสาม หนึ่งจุดห้า ลิตร สี่ สูบ หนึ่งร้อยสาม แรงม้า มือแรกผู้หญิงขับผ่อนกับเกียรตินาคิน เดี๋ยวไปลองขับกันเลยไปอ่ะมาลองขับกันเลยนะครับ ตัวนี้เครื่องเบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตรนะฮะ ก็ถือว่าเป็นเครื่องขนาด กลางๆนะครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่พอเหมาะพอดี เน้นใช้งานในเมืองออกทางไกลได้บ้างนะครับ หนึ่งร้อยสาม แรงม้าก็ก็ถือว่าเป็นสเปครถกึ่งเล็กกึ่งกลางนะครับ ซึ่ง SUZUKI เขาถนัดแบบนี้นะแต่นั่งกันได้ เจ็ด คนก็คุ้มเหมือนกันนะฮะ และราคาไม่แพงนะครับ อ่ะ มาวงเลี้ยวกันก่อนนะฮะ อ่าเหมาะสำหรับเป็นรถพ่อบ้านแม่บ้านนะฮะ เอาไว้ขนของจ่ายตลาดหรือท่องเที่ยวบ้างก็ยังได้นะครับ วงเลี้ยวก็ถือว่าแคบนะฮะ ตามสไตล์รถเล็กๆ นี่ขนาดเราไม่ได้เลี้ยวสุดด้วยนะฮะ ก็ถือว่ากลับรถผ่านสบายๆ เหลือๆ โยกทีเดียวง่ายๆเลยนะฮะ เน้นความคล่องตัวพันห้าหนึ่งจุดห้าโอพุ่งกว่าตัวแรกๆเยอะเลยนะฮะ พุ่งกว่าเจนแรกๆที่เป็นเครื่องพันสี่วันนี้เป็นเครื่องพันห้าแล้ว ถือว่าออกตัวได้ดีนะครับ ถือว่าไม่อืดเลย แล้วก็เบรกจึ๊กแน่น ช่วงล่างยังนุ่มยังแน่นมากๆนะครับ แอร์เย็นสบายนะครับ ห้องโดยสารกว้างนั่งสะดวกสบาย เจ้าของเดิมแถมจอ Android แล้วก็กล้องหลังมาให้เราเสร็จสรรพขอบคุณมาก พวงมาลัยก็ถือว่าโอเคครับไม่หนักใช้งานค่อนข้างง่ายฮะตามสไตล์รถเล็กๆแบบนี้นะฮะ อ่าถือว่าเป็นเก๋งน่ารักน่ารักนะครับที่ใช้งานง่ายๆ กลไกง่ายไม่ซับซ้อนครับ เครื่องเดินริ่งเดินเรียบเดินนิ่ง เงียบนะครับ ก็ถือว่าสภาพยังค่อนข้างสดกับไมล์แค่ สามหมื่นหนึ่งพัน นะฮะอ่าเดี๋ยวเราไปสรุปราคาและโปรโมชั่นกันอีกสักรอบหนึ่งไป อ่าถือว่าเป็นรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งในราคาย่อมเยานะฮะ โอ้โห น่ารักน่าใช้มาก ๆ เลยนะ กับคันนี้เลย สองพันยี่สิบ SUZUKI ERTIGA ตัวท็อป หนึ่งจุดห้า จี เอ็กซ์ ใหม่ สามหมื่น รถใหม่ป้ายแดงนะฮะ หกแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะมาด้วยเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตร นั่งกันได้ เจ็ด ที่นั่งคุ้มจริง ๆ ฮะ แล้วไมล์แค่ สามหมื่น โล รับประกันโครงสร้างเหมือนเดิม ไม่มีชนหนัก ไม่มีตัดต่อ ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ สามหมื่น กิโลเมตร รับประกันซื้อคืนเต็มราคาครับ อันนี้ก็รถบ้านมือแรกมือเดียวอีกเช่นเคยนะฮะ โมเดลผลิตเนี่ยอาจจะปี สองพันสิบเก้า ก็จริงนะ แต่ว่าลูกค้าซื้อป้ายแดงหน้าโชว์รูมต้นปี สองพันยี่สิบ เลย เพราะฉะนั้น สาม ปีเท่านั้นเอง แล้วไมล์แค่ สามหมื่น โล อ้าววันนี้ฮะปกติ Walk in ราคาหน้าร้านเราขายอยู่ ห้าแสนห หมื่นเก้าพัน บาท พิเศษเฉพาะคนที่ดูคลิปนี้ทั้งใน Facebook และ YouTube ครับ ซื้อเงินสดก็ได้ จัดไฟแนนซ์ก็ดี ราคาพิเศษลดได้เลย เหลือเพียง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทได้เหมือนเดิม ยังมี warranty ให้ด้วยนะฮะ รับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง อี ซี ยู และอะไหล่กว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า รายการให้นานสูงสุด หนึ่ง ปีหรือ สองหมื่น กิโลเมตร พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และเดี๋ยวก่อนออกรถผมจะเอารถเข้าศูนย์ SUZUKI เช็คระยะเปลี่ยนถ่ายของเหลว น้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ เปลี่ยนไส้กรองให้ฟรี น้ำมันเต็มถังให้ฟรี แบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้ฟรี เติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรี ทำกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full เอช ดี ให้ฟรี ทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบเช่นเคยอาอย่าช้าครับ รีบ add ไลน์มาได้เลยด้านล่าง ไอ ดี ไลน์ แอท หนึ่งเก้า เอส พี ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆครับไปที่ Google Map พิมพ์ สิบเก้า ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวัน ถ้าต้องการเดินทางมาดูรถด้วยรถไฟฟ้า บี ที เอส ให้ลงที่สถานีวุฒากาศประตู สอง แล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขาย เดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรี สิบเก้า ศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูง มีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆ ติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายใน หนึ่ง นาที รถเด่นเย็นนี้คลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้น ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้นัด สิบเก้า ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม.